ตีข่อยขึ้นที่บาท
ได้มาก
โอ้ยข่อยก็ทูเอาเลยแหละ ข่อยก็กบเอาเลย
มันสิมีตัวนี้อันนึง
มันต้องมีเทคนิคการซีตัว
มันมีเหรียญอันตัวนี้อันนึงเป่ายางอันนี้อันนึงเป่าทางไกลอันนึงบานี่มันมีอีกอันนึงอีกเด้
ส่วนยาง
บ่เป่ายก
ฝรั่งเกิดทันบ่
เป่ายก
โอ้ย
เป่าอยู่เตียงเนี่ยลงไปเนี่ย
พวกนี้เป็นนางแบบอยู่ไส
ไป เป่ายก
อย่ามาเกิดทันต่อ
บ่ได้เรียนเป่ายกบ่บัด เป่ายางนี่เป่ายก
เอ๊ะจังได๋
เนี่ยกะนี่คือสมมุติมีโต๊ะ
ให้มันเด้ง ให้มันเด้ง ให้มันเด้ง
เป่าไปเถอะ
เป่ากบ เป่ากบ
เจ้ากับเส้นหนึ่งไปพืด คือคันเจ้าเป่ากบอันในหั้นนั่น เจ้าก็ได้
เออ
ลางเทื่อมันเป็นร้อยเส้นผู้ใดมันบ่สนกบมัน
เอาลงกันไว้ ลงกันไว้
บ่เป่าไปเรื่อยๆนี่
นะ นั่นล่ะ ลงกันไว้ครับ เป่าไปเรื่อยๆ
บ่ลงตัวนี้ เส้นไผเส้นมัน ยาง
บ่แม่น บ่แม่น
เป่าไปพุ้น ทางเท้าก็อยากได้ในเส้นหนึ่ง เป่ากบน่ะสองเส้นมึงก็ได้ แต่ว่าลางเทื่อ 20 เส้นมันบ่ทันกบกัน
เออ เออ
บาดนี้กบนี่บ่แม่นว่า กบนี่บ่ ซ้ำตีบ่คุ้มเด้
บ่ขึ้นออกละ
บ่แม่นว่าเป่ากบ
โอ้ย น้อยมึงเกิดทันมันน่ะ
แต่ว่าอันตัวเฮาเป่าไปเนี่ยมันบ่ถึงเส้นนี้ก็บ่ได้เด้ครับ
เออ
มันต้อง
มันต้องกบ
กบแบบตัวเดียว
กบเส้น
เออ นั่นล่ะ
กองกันบ่ได้
บ่แล้ว คือตี
ว่า
บ่คุ้มมัน โอ้ ตัวนั้นได้หลาย
อยู่คุ้มใหญ่เลย อยู่คุ้มใหญ่
กบนี่คือ
เป่าไปเรื่อยๆ
คือออกแล้ว ตัวไหนบ่ อันนี้คือไล่กับเขาในกองนี่บ่ได้ ต้องมาได้ตัวที่ออกนอกกอง
คือหมายความว่าที่เขาเป่าไปนี่ต้องโคมเส้นเดียว
แม่นแม่น
ถ้าเส้นเขาเป่าไปมันมีสองเส้น มาโคมสองเส้นจังซี่ก็บ่ได้เก้าไปจังซั่นก็เป่าไปเรื่อย
บ่ได้
ๆ อยู่คุ้มใหญ่ก็มีตึกพ